สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เช้าข่าวเจ็ดสีนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มาอีกที่หนึ่งเรื่องนะครับแหมเรื่องนี้คุณชาจีชอบแน่นอน นวดนี่แหละครับคนที่ชอบไปนวดนะครับเมื่อวานมีการทำลายสถิติกินเนสบุ๊กในการนวดนะครับนายกรัฐมนตรีก็หวังเหมือนกันบอกว่าอยากจะให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางเรื่องของการดูแลปัญหาสุขภาพต่างๆยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยนะครับ
หมอนวดไทยเก่งไงคะ
นั่นน่ะสิครับ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานเปิดงาน Thailand Medical Hub Expo สองพันสิบสอง ซึ่งก็เป็นแผนส่งเสริมแล้วก็ยกระดับสุขภาพ การให้บริการทางการแพทย์กับประชาชน พร้อมกับพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ โดยบอกว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับสุขภาพและก็คุณภาพชีวิต รวมถึงการเข้าถึงบริการทางการแพทย์และก็สาธารณสุขของประชาชนค่ะ พร้อมกำหนดยุทธศาสตร์ยกระดับความเชี่ยวชาญ การให้บริการทางการแพทย์ ทั้งแพทย์แผนไทย แพทย์ภูมิปัญญา สมุนไพรไทย และก็การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสู่ระดับสากล เพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์นานาชาติค่ะ
นอกจากส่งเสริมสุขภาพแล้วนะเขาบอกว่าจะเป็นการสร้างรายได้เข้าประเทศตั้งเป้าไว้แปด แปดแสนล้านด้วยกันแล้วนี่แหละครับเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นไปนะครับนายกก็ร่วมเป็นประธานในพิธีบันทึกสถิติการนวดแผนไทยพร้อมกันอย่างเป็นทางการนะครับบันทึกในกินเนสบุ๊กนะครับก็จะมีคนนวดหกร้อยสี่สิบเอ็ดคู่นานสิบสองนาทีด้วยกันนะครับ
เราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนนั้นลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ